เอาละครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีทำวงกลมแบบฉบับใหม่นะครับซึ่งใครที่เคยดูไอ้หน้าหล่อที่มันมียอดวิวมากถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนวิวนั้นก็ให้ลบมันไปได้เลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันมันคือคนนี้ครับผม <laughs> วิธีสอนวงกลมฉบับใหม่ในวันนี้จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอกันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับผมริวลับบีเฟนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trickster Thailand Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำวงกลมนะครับฉบับใหม่นะครับผมซึ่งไอฉบับเก่าที่ผมเคยสอนไว้เนี่ยมันประมาณเมื่อสามปีหรือสี่ปีที่แล้วป่ะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมด้วยประสบการณ์ที่ผมเก็บสะสมมาประมาณสี่ปีนะครับผมก็จะมาทำการสอนวิธีการทำวงกลมแบบฉบับใหม่นะครับแล้วจะลองดูนะครับว่าเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้กันนะครับว่าจะสามารถทำตามกันได้หรือไม่นะครับผมก็ เอาเป็นว่านะครับผมจะพยายามสอนรวบรัดให้เข้าใจง่ายๆที่สุดแล้วกันนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมวิธีการเล่นควันบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยต้องเข้าใจกันก่อนเลยนะครับว่าอันดับแรกนะครับการที่เราจะเล่นควันได้เนี่ยเราจะต้องอยู่ในที่ที่ไม่มีลมนะฮะซึ่งการที่ในห้องของเรามีลมแบบแค่แบบนิดเดียวนะครับก็ทำให้เราเล่นควันได้ยากขึ้นแล้วนะครับผมถ้าเกิดบ้านของใครแบบลมน้อยอย่างเงี้ยลมนิ่งๆอย่างงี้ก็เออตรงนั้นก็จะเป็นข้อดีในการฝึกเล่นควันนะครับผมส่วนข้อสองนะครับผมทุกคนจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าวิธีการเล่นควันเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาฝึกค่อนข้างนานครับเอาง่ายๆถ้าไม่ฝึกก็ไม่เป็นอ่ะเอออะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ถ้าเราฝึกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถทำได้นะครับคือมันเหมือนแบบเหมือนเราออกกำลังกายเหมือนกันลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเราอยากผอมเราก็ต้องออกกำลังกายทุกวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะฮะคุมอาหารหรืออะไรเงี้ยซึ่งเวฟทิกก็ไม่ต่างกันครับวิธีเล่นควันเนี่ยมันก็เหมือนกันนะฮะเราจะต้องฝึกเรื่อยๆฝึกทุกวันอะไรเงี้ยครับก็อาจจะฝึกสัปดาห์ละสามครั้งสี่ครั้งก็ได้แล้วแต่นะครับผมแล้วมันก็จะเห็นผลในการที่เราฝึกทุกวันเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นว่าเราพัฒนาขึ้นแล้วนะครับผมหลักการการเล่นควันก็ง่ายๆครับแค่สองอย่างนี้ครับไม่มีลมกับต้องฝึกเยอะๆนะครับผมส่วนที่เหลือก็เอ่อก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมพวกอุปกรณ์การใช้หรือว่าน้ำยาหรือว่า pot mod box อื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ไม่ว่าจะใช้บุหรี่ไฟฟ้าแบบไหนก็สามารถเล่นควันได้หมดประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับหลักการวิธีการเล่นควันนะครับผมก็มีประมาณสองอย่างนะครับผมส่วนวิธีการทำวงกลมทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันก่อนเลยดีกว่าครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำวงกลมมาด้วยกันนะครับผม pod ที่ผมจะใช้ในการสอนวันนี้ก็จะเป็น Wuxian แปดสิบ Kit นะครับผมจากค่าย Umayer นะฮะใครที่ยังไม่ดูรีวิวก็สามารถย้อนกลับไปรับชมคลิปรีวิว Wuxian แปดสิบ Kit กันได้นะครับผมโอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมวิธีการทำวงกลมนะครับผมมีแค่ไม่กี่ขั้นตอนเองนะฮะอันดับแรกเลยนะครับที่เราต้องทำเลยนั่นก็คือกลั้นหายใจไว้ตลอดเวลานะครับผมซึ่งเวลาการที่เราสูบควันเข้าไปเนี่ยผมเห็นคนเป็นกันเยอะมากเลยนั่นก็คือแบบถามมันมาเยอะมากว่าพี่ครับเวลาผมทำวงกลมแล้วเนี่ยควันมันชอบออกจมูก <laughs> นะครับในบางทีเนี่ยวิธีการกลั้นหายใจไว้เนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงเวลาเราจะเล่นควันนะฮะมันเหมือนแบบปล่อยควันออกมาแบบอัตโนมัติมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหม ซึ่งถ้าเรากั้นหายใจไว้หมดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม คือถ้าเรากั้นหายใจไว้ยังไงอะควันมันจะไม่ออกจมูกแน่นอนนะครับผมอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งครับกั้นหายใจให้ได้นะฮะ step ที่สองนะครับคือการทำรูปปากครับให้เป็นวงกลมมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมจะทำอยู่แบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ นะฮะ เห็นไหม ง่ายมากแค่ทำปากแค่นี้เองนะฮะส่วนเพื่อนๆคนไหนแบบเออคิดว่าทำรูปปากไม่เหมือนผมก็ลองส่องกระจกดูแล้วกันนะฮะเอากระจกมาส่องแล้วก็ลองทำตามดูนะฮะพอเราทำปากให้เป็นวงกลมได้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นนะครับให้เราไอครับไอเป็นจังหวะสั้นๆแบบนี้ครับ อ่าเห็นไหมแค่นี้เองครับแค่แบบ มันเหมือนเป็นการดันลมจากคอออกมาครับให้เป็นแบบเหมือนการไออะไรประมาณนี้นะครับมันจะมันจะดังแบบนี้ครับ อ่าแค่นี้ครับคือวิธีการทำวงกลมง่ายๆคือมันมีแค่นี้เลยจริงๆนะฮะตั้งแต่ step แรกจนถึง step ที่สามนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม คือถ้าเรากั้นหายใจไว้ตลอดแล้วก็ทำรูปปากถูกหลังจากนั้นไอออกมายังไงก็เป็นวงกลมครับผมเนี่ยง่ายๆแค่นี้ครับวิธีการทำวงกลมนะฮะส่วนใครที่ยังทำไม่ได้นะครับให้ลองปรับเปลี่ยนรูปปากดูนะครับแล้วก็ไอให้เบาขึ้นหรือแรงขึ้นดูนะฮะเพราะว่าอย่างบางคนเนี้ยมันวิธีการทำจะไม่เหมือนกันนะฮะบางคนอาจจะไอแรงบางคนอาจจะไอเบาอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่ว่าเราฝึกฝนยังไงนะครับผมส่วนของผมเนี่ยผมจะไอพอประมาณนะฮะขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับผมถ้าสมมติถ้าผมไอแรงๆเดี๋ยวดูนะ เห็นไหม คือถ้าเราไอแรงเกินไปยังไงก็ไม่เป็นวงแต่ถ้าเราดบ แต่ถ้าเรา drop ความแรงลงมาหน่อยมันจะเป็นแบบนี้ครับ คือห้องผมมันมีลมนะครับก็อาจจะแบบไม่ค่อยคลีนเท่าไหร่นะครับผม เห็นไหมคือถ้าเราไอพอดีกับรูปปากเนี่ยแบบความแรงมันพอดีกันอย่างเงี้ยวงกลมมันก็จะออกมาแบบคลีนคลีนเลยนะครับผมยิ่งถ้าแบบห้องไม่มีลมอะไรเงี้ยวงกลมมันจะสวยมากนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำวงกลมนะฮะก็ง่ายๆครับแต่เพียงแค่ว่าในช่วงแรกๆผมอยากให้ทำเป็นจังหวะนะครับเป็นแบบ ค่อยๆแบบไล่ไปนะฮะอย่าแบบทำรัวๆแบบเร็วๆเลยอย่างนั้นมันจะค่อนข้างยากนะครับผมค่อยๆไล่ระดับไปครับค่อยๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่อยๆไล่ไปอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเราแบบอือทำแบบรัวๆแบบ อย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากครับเวลาแบบเราจะสแปมวงให้มันรัวๆอย่างเงี้ยมันต้องฝึกฝึกนานมากนะฮะซึ่งวิธีการทำวงกลมง่ายๆนะครับให้ให้เราค่อยๆไล่จังหวะไปครับแล้วก็ค่อยๆดึงหัวขึ้นนะฮะอย่าอย่าดึงทีเดียวนะครับผมมันจะ control ยากครับถ้าแบบดึงขึ้นเร็วๆนะครับให้เราค่อยๆดึงขึ้นไปนะครับแบบนี้ เห็นไหมฮะ เนี่ยทำอย่างเงี้ยฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยๆเริ่มไล่ระดับความเร็วขึ้นครับตามที่แบบตัวเองต้องการได้เลยนะครับผมส่วนผมเนี่ยจะสแปมได้ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับผมคือถ้าเล่นแบบสายวงกลมอะไรเงี้ยผมจะทำได้ไม่ค่อย clean เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าถ้าอยู่ในห้องที่ไม่มีลมเงี้ยทำยังไงก็ clean แน่นอนนะครับผมนี่ก็คือวิธีการทำวงกลมแบบง่ายๆนะครับคือแบบเข้าใจง่ายๆเลยไม่ไม่ได้ยากเลยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือการฝึกครับถ้าเราฝึกตั้งใจฝึกจริงๆยังไงก็เป็นแป๊บเดียวเป็นแน่นอนนะฮะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวิธีการทำวงกลมนะครับผมสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ายังทำไม่ได้อะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมใครที่อยากให้ผมสอนท่าอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้อีกเหมือนกันนะฮะในช่วงนี้ผมก็จะพยายามสอนท่า basic ให้หมดก่อนแล้วกันนะครับผมและหลังจากนั้นผมจะมาสอนแบบท่ายากๆแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับผมขอสตูดิโอพร้อมก่อนและเดี๋ยวผมจะมาสอนให้อย่างแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการทำวงกลมในวันนี้นะฮะสำหรับช่องทางติดตามส่วนตัวของผมนะครับจะมี Instagram ริวล็อบบีเฟนนะครับผม Facebook ริวล็อบบีเฟนเช่นกันนะครับผม TikTok ริวล็อบเฉยๆครับผมสามารถเข้าไปติดตามผลงานเล่นควันของผมได้ตามช่องทางที่ทุกคนสะดวกเลยนะครับผม ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับรูปปากนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่ตัวเองต้องการเหมือนกันนะฮะคือเราสามารถทำแบบนี้ก็ได้ครับแบบ อย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าแบบนี้ เห็นไหม คือทำได้หลายแบบนะครับผมแต่เพียงแค่ว่าสำคัญที่สุดก็คือจังหวะที่เราไอครับคือต้องไอให้สัมพันธ์กับความกว้างของปากด้วยนะนะฮะอันนี้คือสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับผมและสำหรับ YouTube นะครับผมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีเลยนะครับผมด้วยยอดคนดูที่เข้ามารับชมช่อง Trickster Thailand ของผมนะฮะมีมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะที่ยังไม่กดติดตามช่องของผมนะฮะยังไงนะครับผมใครที่แวบผ่านเข้ามานะฮะและชอบวิดีโอของผมก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้ผมด้วยนะฮะใครที่อยากให้ผมรีวิวอะไรหรืออยากให้ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนั้นก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะสำหรับสปอนเซอร์นะครับผมใครที่อยากสนับสนุนช่อง Trickster Thailand ของผมนะฮะก็สามารถติดต่อมาได้เลยตามช่องทางติดตามส่วนตัวของผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอของผมมากๆเลยนะครับคลิปวิดีโอสอนเล่นควันคลิปต่อไปนั้นจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ